แต่ที่ร้อยสามสิบแล้วดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยไฟไหม้ครับทุกคนเอาแล้วจังหวะนี้ไฟมาน้ำแตกโอ้โห หม้อน้ำเอาไม่อยู่เลยครับความร้อนสูงมากครับตอนนี้โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม My Summer Car นะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการทดลองทางวิทยาศาสตร์กันอีกแล้วนะครับผมถ้ารถไม่มี อ่าระบบหล่อเย็นและไม่มีน้ำมันเครื่องรถจะวิ่งได้นานแค่ไหนนะครับผมนะพูดง่ายๆก็คือเราจะวิ่งแบบไม่มีน้ำมันเครื่องไม่มี อ่า coolant อารมณ์ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวการทดลองแรกขอแบบ ขอแบบไม่มีน้ำมันเครื่องก่อนดีกว่านะครับผมนะถ้าไม่มีน้ำมันเครื่องรถจะวิ่งเป็นอย่างไรนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปเอาน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับผมวิธีเอาน้ำมันเครื่องออกคือไขน็อตตัวนี้นะครับนี่เบอร์สิบสามนะครับผม เบอร์สิบสามขอเบอร์สิบสามหน่อย อ่าเบอร์สิบสามครับไขออกมานะครับนี่น้ำมันเครื่องก็จะไหลออกมาแบบนี้เลยนะฮะ อ่าดูให้มันไหลจนหมดนะครับ ให้มันหมดแล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปลองวิ่งกันนะครับดูซิว่าจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนอ่านี่ไม่มีน้ำมันเครื่องแล้วนะ <laughs> ดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมไปเดี๋ยวเรา warp ไปที่ store ก่อนโอ้โหเจอไอ้พวกนี้พอดีเลยอ่ะแล้วก็เอารถเรามา รถเราอยู่ไหนอ่าเอามานี่ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นรถนะครับแล้วก็ไปลองวิ่งกันดูนะครับตอนนี้มีแต่ coolant แต่ว่าไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับดูซิว่ารถเราจะวิ่งออกไหมและจะวิ่งได้นานแค่ไหนนะครับ โอเคสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับเบิ้ลเครื่องหน่อย อ้าวโหแค่เบิ้ลเครื่องก็อุณหภูมิขึ้นอย่างไวอะทุกคน ไวมากไวมากอ่ะไปไปไป โอเคไปฮะ ดูซิว่าจะวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะ อ่ะไปไปไป โอ้โห อุณหภูมิขึ้นเร็วมาก อุณหภูมิขึ้นปี๊ดปี๊ดปี๊ดเลย <laughs> เอาเรื่องจะจัดเอาเรื่องจะจัดอ่าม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 า เดี๋ยวเรามา test กันครับผมตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเหยียบ ไปครับ เหยียบครับ เอาให้มันพังไปข้างนึงไป เอาแล้วอุณหภูมิอุณหภูมิขึ้นมาแล้วครับผมตอนนี้เป็นร้อยองศาเลยครับ ผมจะแช่เกียร์สามไว้นะ นี่ขอแช่เกียร์สาม อ่าแช่เกียร์สามไปร้อยยี่สิบแล้วอุณหภูมิตอนนี้แตะที่ร้อยสามสิบนะครับ แตะที่ร้อยสามสิบแล้วดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ยไฟไหม้ครับทุกคนเอาแล้วจังหวะนี้ไฟมาน้ำแตกโอ้โห หม้อน้ำเอาไม่อยู่เลยครับความร้อนสูงมากครับตอนนี้ โอ้โหเอาเรื่องครับทุกคน เอาแล้วเอาแล้วเครื่องจะระเบิดหรือเปล่าเอาแล้วดังบุดังบ้าไปแล้วครับทุกคน เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรปะ ดังบุหนึ่งเมื่อกี้ ไม่รู้อะไรหลุดไปแล้วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เอาแล้วเครื่องเครื่องเริ่มเร่งไม่ขึ้นแล้วครับผม เร่งไม่ขึ้นแล้วฮะ ยังไงครับจะผ่านโค้งนี้ไปได้หรือเปล่าครับ เอาฮะ ความเร็วลดลงเรื่อยๆครับอุ้ยดังบูดังบ้าเอาแล้ว เมื่อกี้อะไรไม่รู้ดังบูเลย เอาว่าเอาว่า โอ้โหนี่ต้องลงข้างทางแล้วครับอันนี้คือเร่งไม่ขึ้นแล้วนะ เรียบร้อยทุกคนเรียบร้อย เอาระดับไปเลยฮะ วิ่งไม่พ้นโค้งนะฮะได้แค่นี้ สตาร์ทก็ไม่น่าจะติดแล้วล่ะ เออ ไหนดูที่เครื่องเป็นไง <laughs> เครื่องสตาร์ทไม่ติดแล้วดิ <laughs> ลูกสูบ ลูกสูบมาอยู่ตรงนี้แล้วทุกคน <laughs> ลูกสูบกระเด็นออกมาข้างนอกเลยฮะทุกคนฮะเอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด <laughs> โอ้โห อันนี้คือมี coolant แต่ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับก็ได้มาไม่ไม่พ้นโค้งนี้นะฮะ เออเอาเรื่องจัดทุกคนเอาไปเดี๋ยวเราไปลองอย่างอื่นกันบ้างครับผมเอาล่ะเมื่อกี้เราทดลองมี coolant แต่ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับก็ไปได้ไม่ไกลอะไรมากมายครับแล้วก็เครื่องระเบิดก่อนเลยนะครับผมคราวนี้เราจะลองเอาน้ำมันเครื่องใส่เหมือนเดิมนะแต่ว่าไม่มี coolant หรือว่าไม่มีน้ำยาหม้อน้ำนะครับดูซิว่าจะรอดไหมนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์มาก่อนนะครับอุปกรณ์ในวันนี้เราจะใช้นะปากแฉกนะครับผมเพื่อขันเอาไอ้พวกนี้ออกมานะครับ เอาอ่าไอ้ไอ้อะไรเนี่ยมันชื่ออะไรเนี่ย housing อะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับผมเอาเอาเอามันออกมานะครับเพราะว่าเราจะถอด ไม่ให้มันมีระบบน้ำนะครับผม อ่ามันถอดถอดไงวะเนี่ย เอา <laughs> ไม่ได้เล่นนานจัด หลงไปหมดแล้ว <laughs> ถอดไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขันอีกทางนึงอ่าแล้วก็ถอดเออโอเค นะเราจะไม่ให้มันมีระบบน้ำอะไรใดๆนี่ครับนี่ ถอดแล้วนะทุกคนตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆก็คือไม่มีน้ำน้ำ coolant แล้วนะเพราะว่าระบบมันรั่วไปแล้วนะครับจะไม่มีการระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับจะมีแค่น้ำมันเครื่องกับอากาศเท่านั้นนะครับผมดูซิว่า air cool จะช่วยให้รถเราเนี่ยวิ่งได้ไกลแค่ไหนนะครับผมนะอ้าวมาดูกันนะครับสตาร์ทเครื่องเลย โอเค มาแล้วมาแล้ว นี่ รัดเข็มขัดก่อนรัดเข็มขัดก่อนอุ้ยเข็มขัดเป็นแบบนี้ด้วย <laughs> ชนยังไงก็ตาย <laughs> อ่ะมาลองดูลองดู โอเคไปฮะ ดูซิว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผม อ่าไปบุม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  ผมไม่แน่ใจว่าอ่าความร้อนเนี่ยที่มันวัดเนี่ยมันวัดที่หม้อน้ำหรือเปล่านะ ถ้าเกิดว่าวัดที่หม้อน้ำแสดงว่าเราจะดูอุณหภูมิตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องดูไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าอุณหภูมิตรงนี้มันไม่ขึ้นนะครับ อ่าไปไปไป เหมือนเดิมครับแช่เกียร์สาม แช่ไว้เลยนะ อ่าแช่ไว้เลยครับ ดูซิว่ามีแต่น้ำมันเครื่องแต่ไม่มีน้ำนะครับ จะวิ่งได้ไกลแค่ไหน ผมจะแช่เกียร์สามครับเพื่อจะได้ให้รถเนี่ยมันร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นไง แรงดันน้ำมันเครื่อง แรงดันน้ำมันเครื่องใช้ได้อยู่นะครับผม อ่า เอาละ ไปไปซิ่งหน่อยซิ่งหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ เอาแล้วเริ่มร้อนเริ่มร้อน ดูซิว่าจะผ่านโค้งนี้ไปได้หรือเปล่าครับ ไอ้ดูเหมือนจะไปได้นะ แต่ว่า แรงดันน้ำมันเครื่องเริ่มลดลงเรื่อยๆนะฮะอารมณ์เหมือนน้ำมันเครื่องจะรั่วครับทุกคน อ่าตรงนี้ตรงนี้เบรกนิดนึงขอเข้าโค้งดีๆหน่อย เดี๋ยวกลัวจะแหกโค้งซะก่อน อ่าไปกันต่อไปกันต่อ โอเคไป เหยียบมิดเหยียบมิด แช่เกียร์สามนะ ขอแช่เกียร์สามเพราะว่าแช่เกียร์สี่มันเร็วเกิน ควบคุมรถไม่ได้เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ทุกคนไฟไหม้อะไรไม่รู้ดังบุเลยฮะ โอ้โหพอเลยโค้งนี้เข้ามาเท่านั้นแหละทุกคนไฟไหม้เลยครับ โอ้โหแล้วได้ยินเสียงเมื่อกี้บ้าดังบุเลยฮะ เอาแล้วเอาแล้ว เร่งไม่ขึ้นแล้วครับ เร่งไม่ขึ้นเร่งไม่ขึ้น เออเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า ดังบูดังบ้าไปแล้ว เอาเร็วเอาเร็ว เออเครื่องสั่นเครื่องสั่น เฮ้ยเครื่องสั่นว่ะเครื่องสั่นว่ะ เอาลงข้างทางเลย โอเค ดับแล้วเรียบร้อย ไม่ไม่น่าจะรอดดูจากทรงแล้วนะ ไหนขอดูเครื่องหน่อยดิ เครื่องเป็นไง <laughs> ลูกสูบลูกสูบออกมายิ้มอยู่นอกเครื่อง <laughs> เอาเรื่องจัดจัดทุกคน เออนี่คือการทดลองเนี่ยครับผม นะอันนี้คือมีน้ำมันเครื่องนะแต่ไม่มีหม้อน้ำเอ้ยแต่แต่ไม่มีระบบน้ำนะครับผม โอ้โหเอาเรื่องครับทุกคน พังครับผมแต่ไม่ถึงกับระเบิดเนี่ยก็มีไฟไหม้อยู่แป๊บหนึ่งนะครับ เออเอาเรื่องสุดๆอ่ะมาต่อไปรอบนี้จะไม่เหลืออะไรเลยนะครับผมไม่เหลืออะไรเลยหมายความว่าไงหมายความว่าเราจะไม่มีน้ำมันเครื่องแล้วก็ไม่มีคูลแลนต์นะครับ เอาน้ำมันเครื่องออกมาก่อน นี่เอาน้ำมันเครื่องออกมาก่อนนะครับผมนี่ปล่อยไหลออกมาแบบนี้เลย เอาให้มันหมดเลยนะครับทุกคน ไม่มีของเหลวใดๆนะครับนอกจากน้ำมันนะครับผมนะฮะรอบนี้ อ่าปล่อยน้ำมันเครื่องออกมา แล้วก็ปล่อย เดี๋ยวปล่อยระบบน้ำออกมาด้วยระบบคูลแลนต์นะครับผม เอาออกมาเลยนะฮะนี่นี่ <laughs> ถอดเลยนะพัดลมก็มีมีมีเฉยๆอะนะครับมีเฉยๆไม่ได้ไม่ได้แบบว่ามีไว้ทำอะไรนะครับโอเคเอารถเรามาก่อน เอารถเรามาอ่าสตาร์ทเครื่อง ตัดเครื่องตัดเครื่อง โอเครอบนี้ไม่มีระบบอะไรทั้งนั้นเลยครับคูลง coolant ก็ไม่มีน้ำมันเครื่องก็ไม่มีดูซิจะรอดไหมไป โอเคไป อ่าแค่ออกตัวก็รู้แล้วนะครับ อ่า ไปไปไป บอกเลยว่ามันแน่นอนรอบนี้ผมว่าน่าจะเลยไม่ไม่เลยโค้งอ่ะ อ่ะไปเหยียบ เหยียบครับ ไปครับ เราจะแช่เกียร์สามเหมือนเดิมนะฮะทุกคน แช่เกียร์สามครับ ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้เหยียบมิด อ้าวแถมอีกหน่อยแช่เกียร์สี่เลยแล้วกัน ไปไปไป เฮ้ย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  <laughs> ยังไม่ทันถึงไหนเลย ยังไม่ทันถึงไหนเลย <laughs> โอเครถยังติดอยู่ โอ้โหเนี่ยเห็นไหมผมไม่อยากแช่เกียร์สี่เพราะว่ามันมันเร็วเกิน พอมันเร็วเกินมันคุมยากเอ้ามาแล้วครับมาแล้วครับไฟมาแล้วครับ ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว โอเคจังหวะนี้ยังไปได้ต่อนะครับผมเมื่อกี้อะไรดังปั้งก็ไม่รู้ฮะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ไฟมาครับไฟมาโอ้โหโดนแซงว่ะโดนหยามว่ะ <laughs> ไปเรื่อยๆทุกคนไปเรื่อยๆยังไงยังไงยังยังรอบรอบยังไปได้อยู่นะครับผม เมื่อกี้ไฟไฟขึ้นมานะแต่ว่าไฟดับไปแล้วนะครับ เอาเรื่อง ไม่มีระบบหล่อเย็นไม่มีน้ำมันเครื่องดูซิว่าไปได้ถึงไหน ไปฮะเฮ้ยมันยังวิ่งได้ต่อวะ แล้วเมื่อกี้อะไรระเบิดวะ ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อาจจะตอนนี้กำลังทำงานอยู่สามสูบก็ได้นะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันวิ่งได้ไกลจังวะ เฮ้ยไกลอยู่เนี่ย เฮ้ยเหลือเชื่อไกลกว่าปกติเยอะเลย เอ๊ะมันแปลกๆป่ะทุกคนมันแปลกๆป่ะ มันไม่ระเบิดว่ะ เนี่ยมันยังวิ่งได้ต่อ เฮ้ยเอาจริงดิ เหลือเชื่อ ไปฮะทุกคนนะเหลือเชื่อมาก เอ้ายังไง แล้วไม่มีทีท่าที่เครื่องจะพังด้วยเอาเฮ้ยดังบูแล้วดังบูแล้วดังบูแล้วเอาแล้วรอบตกรอบตก รอบตกแล้วฮะเมื่อกี้ดังบูดังบะแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ดังบูดังบ้าครับทุกคนแล้วรอบก็ตกแล้วความเร็วก็ลดลงเรื่อยๆแล้วฮะ เร่งไม่ขึ้นแล้วทุกคน อ่าเร่งไม่ขึ้นนะ เอาแล้วเอาแล้ว เร่งไม่ขึ้นนั่นก็ลงข้างทางเลย อ๋อดังปั้งเลยครับเมื่อกี้ เออ เออดังปั้งเลยทุกคน อ่าไหนมาลองดูหน่อยซิว่าเครื่องยนต์เราจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห เครื่องยนต์ไม่ระเบิดไว้ทุกคนแต่ว่า ดูทรงแล้ว <laughs> ลูกสูบออกมายิ้มอีกแล้ว ลูกสูบมายิ้มอีกแล้วทุกคนนะส่วนใหญ่ลูกสูบจะไปก่อนนะครับนะเพราะว่ามันเป็นอ่าจุดที่มันอัดอัดแรงระเบิดเนาะ โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยทุกคน พังอีกแล้วนี่คือมหากรรมการพังรถนะครับ อ่าโดยที่ไม่ได้เติมน้ำมันเครื่องไม่ได้เติมหม้อน้ำเนี่ยครับผม ลูกสูบออกมายิ้มเลยฮะทุกคน <laughs> สุดยอดครับการทดลองในวันนี้นะฮะก็วิ่งได้ไกลอยู่นะ ไกลอยู่ไกลกว่าที่ผมคิดไปเยอะเลยนะครับผม เออแสดงว่าแสดงว่าอ่า มันเป็นเครื่องรถแข่งด้วยเปล่ามันเลยแบบวิ่งดีนะครับผม เออถ้ามันเป็นเครื่องปกติธรรมดานี่ผมว่าน่าน่าจะน็อกไปตั้งแต่สองร้อยเมตรแรกแล้วนะครับ อ่าเอาเรื่องจริงๆครับเอาเรื่องจริงๆเอาละครับรอบต่อไปจะเป็นรอบแถมนะครับก็ไม่ได้เอาน้ำมันเครื่องออกหรือว่าไม่ได้เอาคูลแลนต์ออกแต่ว่าจะมาทดลองให้ทุกคนได้รู้กันนะครับกับการสับเกียร์ ผิดหรือกับสับเกียร์ว่าวอะไรประมาณนี้นะครับหรือขับอยู่แล้วแบบขับด้วยความเร็วสูงแล้วใส่เกียร์หนึ่งอะไรเงี้ยรถมันจะพังอย่างไรนะครับรถมันจะพังไหมมันจะวิ่งต่อได้หรือเปล่านะครับผมเห็นมีคนเม้นเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม ไปจังหวะนี้ออกตัวไป โอเค ไปฮะ ผมว่าสักประมาณเกียร์สามก็น่าจะเห็นผลนะ โอเคจังหวะนี้ครับสับหนึ่ง สับหนึ่งเรียบร้อย เรียบร้อยเอาเรียบร้อย เออเรียบร้อยครับ เออวิ่งวิ่งมาสับหนึ่งนะทุกคน อ่าพังสิครับจะเหลืออะไร <laughs> เฮ้ย รถมารถมา ไอ้ย่ารถซิ่งด้วย ว้า โอ้โหเครื่องเสียงเอาเรื่องเฮ้ยนี่นี่นี่ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหม <laughs> ลูกสูบออกมายิ้มอีกแล้วโอ้โห my god นี่แตกอยู่ตรงนี้เลยทุกคนนี่ <laughs> โคตรแรงอ่ะโคตรแรง เออ นี่แล้วคือเครื่องพังตรงนี้เลยนะมันไม่ได้พังแค่เกียร์นะเครื่องก็พังนะครับผม เอาเรื่องจะจัดนะครับอ่ะและนี่ก็คือการทดลองทางวิทยาศาสตร์นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยละกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากให้ผมทดลองอะไรต่อนะครับก็ลองเม้นบอกกันได้นะครับจะได้ไปทดลองให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ See you again บ๊ายบาย
Mee sääki kotiis.